I was said could, could, could be us.
เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยที่รักกันคนทุกท่านเลยนะครับผมนะก็ในวันนี้นะผมนะผมจะมาทำการนะผมนะรีวิวนะผมชุดใหม่ในตู้ EVO ก่อนเข้าเซิร์ฟไทยนะผมนะก็ในวันนี้นะผมก็ อ่า ผมจะมีการรีวิวทางด้านของ map เกาะสวรรค์ใหม่ด้วยนะผมนะเออซึ่งผมก็ได้รูปมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะผมนะก็ก่อนที่เราจะไปดูว่าชุด EVO ใหม่และแผนที่เกาะสวรรค์แบบใหม่มันจะเป็นยังไงก็เราไปดูก่อนว่า Lucky Royale นะผมนะ เหลือไอ EVO นะผมตู้ EVO เหลืออีกกี่วันเหลือหกวันนะผมนะตู้ EVO เหลืออีกหกวันก็ น่าจะ พอดีกับการอัปเดต patch ใหม่แล้วเนาะเออน่าจะพอดีกับการอัปเดต patch ใหม่นะผมเออก็ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูกันว่า ชุด EVO ใหม่นะผมนะจะเป็นแบบไหนสวยหรือเปล่าน่าซื้อหรือเปล่าและแผนที่ใหม่จะเป็นยังไงมีอะไรเปลี่ยนไป เดี๋ยวก่อนที่ไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ผมก่อนนะผมนะถ้ากดแล้วเราไปชมคลิปกันเลยอ่านี่ก็เป็นภาพแรกที่ ไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะก็หลายคนน่าจะเห็นไปแล้วในเกมนะผมนะว่านี่คือภาพอะไรยังไง นะผมนะก็ ถ้าดูดีๆมันก็จะเหมือนในชุดตู้สุ่ม EVO นี่คือแบบใบ้ให้นิดๆแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านะผมนะมันจะเป็นชุดอะไรยังไงนะผมนะอ่ะนี่ก็เป็นชุดที่เราจะรีวิวนะผมนะก็จะมีสามชุด ไม่ใช่สามชุดเออมีสามชุดสามสีนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีเป็น หกแบบ นะผมก็คือจะมีผู้ชายสามผู้หญิงสามนะผมซึ่งชุดผู้ชายอันแรกเนี่ยก็จะเป็นอ่าชุด สีแดงทองนะผมก็ จะใช้หินแปลงร่างทั้งหมดเจ็ดอันแล้วก็พิมพ์เขียวอีกสามอันพิมพ์เขียวก็จะเป็นพิมพ์เขียวแบบอ่าผมขาวแล้วก็มีหูเป็นหูแบบ เขาเรียกหูอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจคือหูจิ้งจอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมนะเออก็เป็นธีมญี่ปุ่นอีกแล้วนะผมเออ ก็ เอ่อชุดผู้ชายก็ดูแล้วก็ค่อนข้างสวยนะผมนะในชุดผู้หญิงก็จะเป็นสีขาวแดงเอ้ยชุดข้างล่างก็จะเป็นสีขาวแดงนะผมนะแล้วก็ชุดล่างสุดเลยก็จะเป็นสีฟ้าขาวนะผมนะส่วนผู้หญิงก็จะมีสีชมพูปนๆมานิดหน่อยเป็นสีน้ำเงินขาวอะเนาะนี่ก็เป็นชุดที่ให้ดูไปนะผมนะเป็นชุดอ่าน่าจะเป็นชุดที่แร เออชุดทองนะผมนะเป็นชุดทองนะผมที่มันจะอยู่อันที่แพงสุดนะผมนะก็คือเป็นสีแดงกับสีเหลืองทองนะผมถามว่าสวยไหมก็สวยนะผมว่า แต่ว่าอาจจะดูแบบ หลายๆคนน่าจะชอบนะผมนะเออผมก็ชอบแหละแต่ว่าสำหรับชุดผู้ชายผมว่ามันดู ข้างหน้าดูรกไปหน่อยนะผมเออแต่มันก็สวยนะถ้าผมเอาผมคิดว่าเอาชุดผู้หญิงน่าจะสวยกว่านะผมเออเนาะก็ อันนี้คือชุดผู้ชายก็จะเป็นแบบสีขาวแดงนะผมผู้หญิงก็เป็นขาวแดง คือแบบมีโบใหญ่ๆอยู่ข้างหลังด้วยนะผมเออก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะผมมันก็สวยในระดับหนึ่งนะผมนะดูจากแขนแล้วมันก็เหมือนจะมีอะไรสักอย่างด้วยนะผมเออก็แต่อันนี้คือผู้หญิงผมเป็นสีดำมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะดูเรียบง่ายนะผมเออแต่ผู้ชายผมขาวอันนี้ผู้หญิงเป็นผมสีชมพูนะผมเป็นธีมสีน้ำเงินขาวนะผมนะผมผู้หญิงสีชมพูก็อันนี้ก็สวยนะผมว่าเออแล้วของผู้ชายก็แบบผมเป็นสีน้ำตาลเออก็แบบก็ดูรกอยู่ดีนะผมเออมันก็ดูรกอยู่ดีนะผมสำหรับผู้ชายเนาะก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละถ้าใครชอบนะผมนะเป็นธีมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยๆนะผมเอออันนี้ก็เป็นทางด้านของอ่าแผนที่ใหม่ก็คือจะเปลี่ยนจากคาตูเป็นธนาคารนะผมนะมันจะเขียนคำว่าแบงค์นะผมนะก็คือสังเกตดูก็คือมันจะเป็นบริเวณคาตูนั่นแหละนะผมนะมันก็จะมีแผนที่ที่ถ้าหลายคนเล่นเกาะสวรรค์ก็น่าจะดูออกอยู่แล้วนะผมนะเออก็คาตูจริงๆมันเป็นเมืองที่แบบของ drop ไม่ค่อยดีนะ drop น้อยนะผมเป็นเมืองใหญ่ที่ของ drop น้อยซึ่งคนไม่ค่อยจะลงกันเท่าไหร่นะผมจะเลี่ยงกันซะส่วนใหญ่นะอาจจะไปลงหอดูดาวหรือไปลงอ่าหอนาฬิกาอะไรประมาณนี้นะผมนะหรือไม่ก็ลงใกล้ๆคาตูเนาะเออมันจะถูกเปลี่ยนมาเป็นธนาคารนะผมนะซึ่งธนาคารผมคิดว่ามันก็น่าจะมีของ drop ที่ดีกว่าเดิมนะผมนะธนาคารก็น่าจะมี สองสาม ชั้นนะผมไม่แน่นะไม่แน่เหมือนโรงเรียนนะเออมีสองสามชั้นแต่ว่าก็ฟาร์มได้แค่ชั้นเดียวนะมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมซึ่งถามว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมนะซึ่งมันปรับให้เข้ากับธีมของทรชนคนปล้นโลกที่ไปปล้นธนาคารนั่นเองนะผมนี่ก็แผนเบอร์มิวด้าก็อย่างที่เห็นนะผมมันจะมีแบบการวางแผนอะไรเรียบร้อยเลยนะผมก็อ่ารู้สึกว่ามันจะมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะผมชื่อใจนะผมอันนี้คือผมไม่เอารูปมาให้ดูนะผมนะเออก็ skill ของมันก็อันนี้คือผมยังไม่ทราบนะแต่ว่าเห็นรูปมาบ้างแล้วนะผมเออก็รอรอดูกันอีกทีนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมนะอ่ะก็เป็นไงบ้างนะผมนะสำหรับการรีวิวนะผมนะทางด้านของชุดใหม่ที่เข้ามาในตู้สุ่ม EVO นะผมนะคือมันก็สวยทั้งสามชุดทั้งสามสีเลยนะผมนะก็มันก็สวยนะผมเออผมก็ชอบแหละนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของแผนที่เกาะสวรรค์ที่จะถูกปรับเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะผมนะเออก็อาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปเยอะมากก็แค่จะแค่เอาจากคาตูริติวาเปลี่ยนเป็นธนาคารนะผมนะซึ่งมันก็น่าจะเปลี่ยนมันชั่วคราวนะผมนะน่าจะเปลี่ยนชั่วคราวไม่ได้เยอะไม่ได้นานนะผมก็แค่น่าจะจบกิจกรรมนี้นะนะผมนะก็เอาเป็นว่าสามารถไปดูหนังทรชนคนปล้นโลกได้นะผมนะใน Netflix นะผมนะหรือถ้าใครไม่ไปดูก็รอดูที่เป็นอ่าร่วมกับ Free Fire ก็ได้นะผมเออก็สนุกเหมือนกันนะผมเดี๋ยวรอมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะผมแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมนะแล้วก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ